สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผม M Power ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ผมได้ตัว ยู เอส บี เป็นตัว charger นะครับตัวนี้ ตัว ยู เอส บี ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น คิว ซี สามจุดศูนย์ และช่องข้างบนนี้จะเป็น Type C นะเขาบอกว่าเป็น พี ดี ตัวนี้นะ ส่วนข้างล่างเนี่ยจะเป็น ยู เอส บี Type A บอกว่าเป็น คิว ซี สามจุดศูนย์ ก็คือ Quick Charge สามจุดศูนย์ มีปุ่มเปิดปิดให้ด้วยนะ เป็นแบบนี้ ซึ่งผมอยากจะเอามาเปลี่ยนตัวนี้ ตัวที่ผมใช้อยู่ณปัจจุบันตัวนี้ ซึ่งจะเป็นช่องต่อ ยู เอส บี แบบ Type A หัวเดียว ตัวนี้ก็เป็น คิว ซี สามจุดศูนย์ เหมือนกันนะครับ เป็น Quick Charge นี่นะครับ อ่า นี่ ตัวนี้ ตอนนี้เนี่ย แบตเตอรี่เนี่ย ของผมเหลืออยู่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ บอกว่าเชื่อมต่อการชาร์จด่วนแล้ว ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ โทรศัพท์รุ่นใหม่ๆเนี่ย มัน มันเริ่มที่จะเปลี่ยนเป็นแบบ ยู เอส บี Type C to Type C คือเป็นแบบนี้ คือหัวสองข้างเนี่ยเป็น Type C ซึ่งโทรศัพท์ของผมก็เป็น Type C to Type C เนี่ยผมขี้เกียจที่จะพกสายสองเส้นนะครับ ก็เลยอยากจะเปลี่ยน อ่า อยากจะเปลี่ยน power box ตัวนี้ ให้มันเป็นแบบ อ่า ที่ชาร์จแบบทั้งมีทั้ง Type A Type C อ่า ก็เลยได้ตัวนี้มานะครับ ได้ตัวนี้มา อ่า ตัวนี้นะครับ ผมซื้อมาใน Lazada นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด บาท อ่าครับ อันนี้คือสั่งจากจีนนะครับ ตัวนี้สั่งจากจีน ก็รอของประมาณ เจ็ดถึงสิบ สิบสาม สิบสี่วันนะ ที่รอ คือกว่าจะมาถึง ใครที่ ดูคลิปนี้แล้วสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง หรือจะไปหาดูร้านอื่นก็ได้ครับ ที่มันอยู่ใน มีของอยู่ในไทยนะ อาจจะราคาสูงกว่านี้นิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้รอนาน แต่ถ้าใคร ต้องการราคาถูกรอได้นะครับ ก็ตามลิงก์ข้างล่าง เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ เดี๋ยวมาดูสเปคแล้วก็รายละเอียดกันคร่าวๆก่อนครับ ตัวนี้ ตัวนี้ ฝั่ง ฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นไฟเข้า รับไฟได้ตั้งแต่ สิบสอง โวลต์ ถึง ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี ส่วน Output นะครับ ฝั่ง ยู เอส บี เนี่ย Type A จะสามารถจ่ายไฟได้ที่ ประมาณ สามจุดหก ถึง หกจุดห้า โวลต์ กระแสอยู่ที่ สาม แอมป์ครับ ก็จะประมาณ สิบเก้าจุดห้า วัตต์นะ ตัวนี้ประมาณแม็กซ์สุด ส่วนช่อง ยู เอส บี Type C นะครับ ช่องนี้ที่เขียนบอกว่าเป็น พี ดี ที่เป็น Power Delivery นะ ตัวนี้เนี่ย จะจ่ายไฟได้ สอง สาม step นะครับ คือ หกจุดห้า โวลต์ ที่กระแส สอง แอมป์ครับ เก้า โวลต์ ที่กระแส สอง แอมป์ ก็คือ หกจุดห้า โวลต์เนี่ย จะได้ที่ สิบสาม วัตต์ เก้า โวลต์ จะได้ที่ สิบแปด วัตต์ และตัวสุดท้ายก็คือ จ่ายได้ สิบสอง โวลต์ กระแสที่ หนึ่งจุดห้า แอมป์ครับ จะประมาณ สิบแปด วัตต์นะ อันนี้คือ รายละเอียดที่เขาให้มาของตัวนี้ ก็จะจะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะถอดเปลี่ยน ตัว นี้ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาดูว่า หลังจากที่เปลี่ยนแล้วเนี่ย มันจะขึ้นชาร์จเร็วจริงไหมนะครับ ตอนนี้ ของเดิมผมก็เป็นชาร์จเร็ว แต่มันเป็นแบบ ยู เอส บี Type A อ่ะ เดี๋ยว ขอ รื้อแล้วก็เปลี่ยน อ่ะนะครับ ตอนนี้ ผมก็ เปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ เป็นแบบนี้นี่นะครับ ตัวใหม่ มีปุ่มเปิดปิดเหมือนกันนะครับ นี่เปิดปิด เป็นแบบนี้ ก็จะเป็นตัวนี้ เป็นไฟนะครับ ตัวนี้มีไฟ ผมสั่งมาสองตัว อีกหนึ่งตัวจะเป็นไฟสีแดง ผมก็จะเปลี่ยนแทนตัวนี้เหมือนกัน แต่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูแค่ แค่ตัวเดียวก็พอนะครับ นี้เปลี่ยนเสร็จอ่ะ ผมเปิดนะครับอ่าเปิดปุ๊บ เดี๋ยวผมจะลองชาร์จดู เดี๋ยวผมจะชาร์จ อ่า ยู เอส บี Type A แบบนี้ก่อนนะครับ Type A ชึบ Type A อ่า ปึ๊บ อ่า เป็นแบบนี้นะครับ อ่า นี้ เป็น ตัวนี้เหลือ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เชื่อมต่อที่ชาร์จด่วนแล้ว อ่า นี่ครับ อีก ห้าสิบเจ็ด นาที เต็ม อ่า เดี๋ยวผมจะใช้ ที่ชาร์จ แบบนี้ ที่เป็นหัว Type C to Type C ชึบ อ่า เสียบเข้าไปนะครับ ชาร์จ อ่า เป็นชาร์จด่วนนะครับ ห้าสิบหก นาที นี่ ชาร์จด่วนแล้ว อ่า ประมาณนี้ อันนี้คือ เปลี่ยนง่ายๆนะครับ ส่วน สายนี้นะครับ เขาแถมมานะ สายตัวนี้ คือ สำหรับใครที่แบบ จะเอาไป ต่อ จากแบตเตอรี่เลยก็ได้ จะมีฟิวส์ป้องกันมาให้ กระบอกฟิวส์มาให้ ให้แบบนี้ที่ไม่ต้องไปบัดกรีนะครับ แต่ของผมเนี่ยคือ บัดกรีไปแล้วมัน ก็เลยต้องบัดกรีเหมือนเดิม อาจจะไม่สวยนะครับ แต่มันก็ใช้งานได้นะครับ อันนี้ก็คือ แนวทางนะครับ ที่เราจะเปลี่ยน จากตัวเดิมที่เป็นแบบนี้มี ก็จะมีแค่ Type A ของใหม่ก็จะเป็น Type A ด้วย Type C ด้วย เพื่อที่จะให้มันรองรับกับสายชาร์จรุ่นใหม่นะครับ ต่อไปผมคิดว่าก็คงจะเป็นแบบ Type C to Type C กันหมดแล้วนะครับ เราก็จะเริ่มหา Type A ยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็จะประมาณนี้ สำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะสั่งซื้อตัวนี้ ก็ลิงก์จะอยู่ด้านล่างคลิปนะครับ ใต้คำอธิบายนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้สำหรับนัก ดี ไอ วาย นะครับ ที่สนใจก็อาจจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้คงประมาณนี้ สวัสดีครับ